โอ้ยหมดหลาย อึบ เราบ่เมืองบ่พะเยหลอง ว่าเสียวไปเฮ็ดแจ่วหวานคือมีแต่หน่วยสุกๆ ล่วงไปแล้วครับท่าน
นี่เด็ดนี่นี่ตัวนึง
เก็บอย่าเห็นแห้งหลายมันแตก
นี่ไหม Is this
เฮ็ดตาเหลียก
mango?
ๆสวัสดีค่ะทุกคนดูความใหญ่อลังการของมะม่วงนะคะ ใหญ่มาก กินลูกเดียวก็ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวต้องขอปอกก่อนเนาะ ฝานเปลือกเขาออกก่อนนะจ๊ะ อันนี้เป็นมะม่วง มันเขียวใหญ่นะคะ หรือว่าเขียวเสวยใหญ่ คือมันใหญ่มากอะทุกคน มันใหญ่แล้วมันก็กรอบมากนะคะ นี่ เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนนะจ๊ะ กลับมา เดี๋ยวเราจะสับแบบไหนดี เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ จะได้กรอบๆ โอ้ยมันสุกแล้วว่ะทุกคน คือมันใหญ่มากแล้วก็เนื้อก็หนามากด้วยนะคะ ดูดิ อ่ะ ลูกเดียวเต็มกะละมังแล้วอะค่ะทุกคน ดูเอาเถอะ ว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหน เม็ดก็ แบนรีบแบบนิดเดียวมากเลยนะ เหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้เลยเม็ดรีบๆลูกใหญ่ๆ นี่ค่ะ ความเม็ดของเขา เฉือนออกให้ดูให้หมดดีกว่า นี่ เม็ดบางมากเลยค่ะ ชิมชิมชิม มะม่วงลูกเดียวเต็มกะละมังมาก สับชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะจ๊ะ จะได้กรอบๆเนาะ น้ำตาลทรายใส่ลงไป ครึ่งช้อนหรือ1ช้อนแล้วแต่ ผงชูรสนิดหน่อยตามใจชอบ ชำนี้พ่อบอเตา น้ำปลาร้า 2ช้อน ปลาร้าอันนี้หวานนะคะ ปลาร้าสีส้ม ข้าวคั่ว ชอบมากใส่มากนะคะ 1ช้อนไปเลย พริกป่นนะคะ ครึ่งช้อน น้ำปลาจ้า ประมาณ1ช้อน จากนั้นก็ คนเลย หอมใส่บะเตา
ใส่
หัวหอม
ฮ้อน
ใส่ลงไป เต็มกะละมังเลย ชิมชิมชิม น้ำปลาอีกหน่อยเด้อจ้า ใครจะใส่กะปิก็ได้นะจ๊ะ ตามใจ แต่วันนี้เราไม่ใส่ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ยำมะม่วงแบบบ้านนา
ตะ
มะม่วงกรอบมาก มาเด้อพี่น้องกินยำบักม่วงแซ่บๆนำกัน แซ่บมาก แซ่บจริงๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง กรอบหลาย